เพียงเพราะอิจฉาที่หญิงสาวเรียนดี อันธพาล take แฟนลงบนหนังสือเรียนของหญิงสาว จากนั้นลากหญิงสาวไปซ้อมที่โรงยิม ให้เธอคลานกับพื้นเหมือนสุนัข ถึงขนาดนำเครื่องม้วนผมที่ร้อนจัดนาบลงไปที่ร่างของหญิงสาวจนเกิดแผลน่ากลัว กระทั่งร่างกายหญิงสาวเต็มไปด้วยแผล พวกเขาถึงยอมปล่อยเธอไป หญิงสาวลองแจ้งตำรวจ แต่ครอบครัวอันธพาลเป็นผู้มีอำนาจ ตำรวจถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาทเล็กๆ น้อยๆ ยังตำหนิหญิงสาวทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ก่อความวุ่นวายในสถานีตำรวจ อันธพาลไม่พอใจมากที่หญิงสาวโต้กลับ กลางดึกพวกเขาบุกเข้ามาให้บ้านเช่าของหญิงสาว นำเงินที่หญิงสาวพยายามเก็บสะสมข่มขู่ให้เธอเต้นให้พวกเขาดู มองดูขาที่สมส่วนของหญิงสาว อันธพาลก็เกิดความไม่พอใจ หยิบเตารีดมาทรมานหญิงสาวอีกครั้ง จากนั้นหญิงสาวมาที่ดาดฟ้าลำพัง เธออยากโดดลงไปให้รู้แล้วรู้รอด แต่สุดท้ายก็ถอยกลับมา เธอชำระล้างร่างกายไม่หยุด ในคืนที่มีหิมะปลิวว่อน เธอถอดเสื้อคลุมออก ปล่อยให้หิมะตกใส่บาดแผลที่พุพอง วันข้อมาหญิงสาวไปหาเพื่อทำเรื่องลาออก ในช่องเหตุผลที่ลาออก หญิงสาวพูดอย่างไม่อ้อมค้อมว่าถูกรังแก แต่ไม่นึกว่าครูจะให้เธอเขียนใหม่อีกครั้ง เพราะนี่จะส่งผลต่อประวัติของเขา แน่นอนว่าหญิงสาวปฏิเสธทันที ไม่นึกว่าครูจะพับแขนเสื้อและถอดนาฬิกา หลังเกิดเหตุ แม่ของอันธพาลให้เงินหญิงสาวก้อนหนึ่ง ให้เธอเปลี่ยนเหตุผลที่ลาออก ในนามของผู้ปกครอง รอจนเธอกลับมาบ้านเช่า ของก็ถูกแม่เอาไปหมดแล้ว เสื้อผ้าและหนังสือกระจายไปทั่วพื้น จากนั้นหญิงสาวเริ่มชีวิตทำงาน แผลเป็นบนร่างกายคันอยู่ตลอดแผลในใจทำให้เธอนอนไม่หลับ หญิงสาวสัญญาว่าจะแก้แค้น กาลเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลายปีผ่านไปอันธพาลกลายเป็นผู้ประกาศแต่งงานกับเศรษฐีครอบครัวมีความสุข ส่วนหญิงสาวพยายามสอบเข้ามหาลัย สุดท้ายกลายเป็นคุณครูมัธยม จากการตรวจสอบและเก็บข้อมูลหลายปี ในที่สุดแผลการแก้แค้นของเธอก็เริ่มต้นขึ้น ตาต่อตา ฟันต่อฟัน วันต่อมายอนจินรับสายจากโรงเรียน รู้ว่าดงอึนเป็นครูประจำชั้นของลูกสาว เธอไปโรงเรียนด้วยความรีบร้อน กลัวว่าดงอึนจะลงมือกับลูกสาว ดูท่าทางนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะ แน่นอนว่าไม่ใช่ ฉันมาที่นี่ไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่ยอนจินไม่ใส่ใจ ยังคงมองเธอเป็นหญิงสาวที่จะถูกรังแกเมื่อไหร่ก็ได้ เธอมาถึงจุดนี้ ทุกๆวันต้องน่าสนใจแน่ๆ ทางที่ผ่านมาทรมานจะตายไป แต่ตอนนี้มาได้ถึงตรงนี้ก็น่าสนใจจริงๆ และงั้นตอนนั้นเธอควรไปตายถึงจะถูก งั้นก็ได้ใจเธอเกินไปน่าสิ เห็นว่าไม่ได้ประโยชน์จากดงอึน ยอนจินมาหาผอ.โรงเรียน คิดอยากจะยัดเงินให้ผอ.ไล่ดงอึนออก แต่ผอ.กลับบอกว่าดงอึนรับคำสั่งจากคณะกรรมการ ตนเองไม่มีอำนาจจัดการ เธอจึงได้แต่จ้องประวัติของดงอึน หวังว่าจะหาข้อบกพร่องมาเป็นจุดอ่อน ประวัติของดงอึนแทบจะ perfect เธอจึงต้องยอมแพ้ชั่วคราว แต่ตอนจากไปเธอเดินผ่านห้องเรียน เห็นดงอึนถือกรรไกรยืนอยู่ข้างหลังลูกสาว หลังเลิกเรียนเธอเดินเข้าไปในห้องทำงาน หวังว่าจะใช้เงินจัดการเรื่องนี้ ไม่นึกว่าดงอึนบอกความลับอันน่าทึ่ง ลูกสาวของยอนจินตาบอดสี เหมือนกับแจจุนอันธพาล ความจริงเธอกับแจจุนมีความสัมพันธ์กัน แม้แต่งงานแล้วก็ยังมีใจให้กันอยู่ ถึงขนาดลูกยังเป็นลูกของเธอกับแจจุน ถ้าสามีเศรษฐีของเธอรู้ทุกอย่าง ผลคงเลวร้ายจนไม่อยากจะนึก เธอรู้ได้ยังไงกัน วางใจเถอะฉันไม่ทำอะไรลูกสาวเธอหรอก เพื่อปิดบังความจริงต่อไป ไม่ให้สามีรู้ว่าตนเป็นผู้รับไม้ต่อ เธอบอกเป็นในว่าจะส่งลูกสาวไปต่างประเทศ แต่สามีกลับปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าอายุยังน้อย แผนไม่สำเร็จจึงอยากจะลงมือกับดงอึน บอกว่าครูประจำชั้นของลูกเป็นบ้า ให้สามีปรึกษากับคณะกรรมการไล่ดงอึนออก แต่สามีกลับให้เธอบอกสาเหตุออกมา ยอนจินพูดอย่างคลุมเครือ จึงได้แต่แกล้งโง่ให้เรื่องผ่าน ไป ตอนนี้เธอทำอะไรดงอึนไม่ได้ แต่แผนแก้แค้นของดงอึนกลับราบรื่นมาก เธอเช่าบ้านอยู่ระแวกบ้านของยอนจิน เฝ้าดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ตลอด ระหว่างนั้นเธอพบว่าฮาเดองชอบเล่นหมากล้อมมาก จึงจัดยาให้ถูกโรคเรียนรู้การเล่นหมากล้อม ไม่เพียงแต่วิจัยคำอธิบายในการเล่นหมากล้อม ถึงขั้นไปดูคนแก่เล่นจริงที่สวนสาธารณะ วันนั้นเธอบังเอิญเจอยอจอง เพียงคราเดียวยอจองก็รู้สึกดีกับดงอึน แม้ว่าดงอึนจะเย็นชามาก แต่ยอจองยังคงสอนเธออย่างอบอุ่น ฝีมือของเธอก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว เห็นว่าเวลาเริ่มเหมาะสม เธอเริ่มดำเนินแผนแก้แค้นขั้นที่สอง จงใจดึงดูดความสนใจจากฮาเดองเธอไปร้านหมากล้อมที่ชายหนุ่มไปบ่อยๆ อาศัยทักษะอันยอดเยี่ยมดึงดูดให้ผู้คนมารุมล้อม ฮาโดยองก็เป็นหนึ่งในนั้น ดงอึนชนะเกมอย่างราบคาบ ไม่เพียงแต่ชนะรางวัล20,000 วอน ยังได้รับความสนใจจากฮาโดยองแต่เธอได้คำชมก็หันหลังกลับทันที ฮาโดยองกลับบ้านไปก็เริ่มวิเคราะห์เกมของดงอึน เขาวิเคราะห์อยู่นานแต่ก็ไม่สามารถแก้ได้ อดไม่ได้ที่จะชื่นชมดงอึนในใจ แม้ยอนจินจะยั่วยวนอยู่ต่อหน้าเขา เขาก็เหมือนมองไม่เห็น จากนั้นเขาก็ไปร้านหมากล้อมแทบทุกวัน รอคอยที่จะพบกับดงอึนอีกครั้ง แต่ไปก็ไม่เจอเป็นระยะเวลาหลายวัน กระทั่ง1 สัปดาห์เต็มๆ เขาได้พบดงอึนอีกครั้งที่ประตู เขานั่งลงเล่นหมากล้อมกับดงอึนอย่างร้อนใจ ระหว่างนั้นดงอึนมองตรงอย่างแน่วแน่ แต่การกระทำของเธอทำให้เขาหลงใหล ฮาโดยองอดไม่ได้ที่จะหาประเด็นคุย ถามดงอึนว่าทำไมไม่ได้มาตั้งนาน ดงอึนตอบอย่างเรียบๆเพราะงาน คุณทำงานอะไรครับ หลอกเอาเงินผู้ชายซื่อบื้อทำให้เขาเจ็บ ไม่รู้ว่าธุรกิจของคุณทำได้ดีไหม ไม่ค่อยดี เพราะฉันเป็นคนดี คำตอบที่คาดไม่ถึงแทงใจของฮาโดยองสุดท้ายเขาแพ้เกม ส่วนดงอึนได้เงินก็แซงปล่อยเพื่อจับอีกครั้ง ทำเป็นลุกขึ้น เตรียมกลับไป ฮาโดยองขวางเธอไว้จริงๆ บอกว่าจะออกเงิน50,000 วอนเพื่อเล่นกับเธออีกตา ดงอึนภายนอกดูนิ่งแต่ข้างในดีใจแทบบ้า เธอรู้ว่าเป้าหมายสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง แก้แค้นยอนจินเหลือเพียงก้าวเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเธอมาทานอาหารที่ร้านสะดวกซื้อ แต่นี่เป็นทางผ่านของฮาโดยองไม่กี่นาทีเขาก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เห็นดงอึนอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็เดินเข้าไปทันที ทำไมคุณถึงชอบเล่นหมากล้อม ฉันชอบการต่อสู้ท่ามกลางความเงียบ อาณาเขตที่อีกฝ่ายสร้างขึ้นอย่างดี ต้องทำลายถึงจะชนะ มันทำให้ฉันหลงไหล คำตอบนี้ทำให้ฮาโดยองโปรดปรานมาก เขาทิ้งนามบัตรไว้ให้เธอ ให้ดงอึนว่างๆก็มาวิเคราะห์หมากล้อมกับเขา แต่ดงอึนไม่ได้คิดจะติดต่อฮาโดยองในเกมความสัมพันธ์ผู้ที่รุกก่อนเท่ากับยอมแพ้ เธออยากให้ฮายงทนไม่ได้ติดต่อตนเองมาก่อน หลังจากแสดงออกเป็นในๆดงอึนก็เริ่มแผนแก้แค้นขั้นที่สอง เธอไปหาลูกน้องของอันธพาลเสนอให้ร่วมมือกันหาเงินก้อนหนึ่ง ปกติในแก๊งอันธพาลมีแต่คนดูถูกเขา แจจุนไม่ด่าก็ซ้อมเขา ยอนจินได้แต่ออกคำสั่งเขา ความจริงลูกน้องไม่พอใจตั้งนานแล้ว ดงอึนให้เขานำเส้นผมของแจจุนมาให้ ส่วนตนเองจะทำให้เขาพลิกชีวิต ถ้าเธอฉันเธอตายแน่ ไม่นานลูกน้องก็นำเส้นผมของแจจุนมาได้ เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนดงอึนเผยข้อมูลบางอย่าง ความจริงตอนนั้นพวกเขาเคยรังแกผู้หญิงคนหนึ่ง ต่อมาเธอตกตึกตาย ทุกคนนึกว่าเธอทนทุกข์ทรมานไม่ไหวจึงฆ่าตัวตาย แต่ความจริงเธอถูกคนผลักลงมาฮะพูดอะไรฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ ฉันอยากให้นายไปเรียกเงินจากฆาตกรนั่น เธอกับลูกน้องแก๊งอันธพาลร่วมมือกัน ได้รับใบเสร็จการซื้อยาเสพติดของอิซาร่ารวมถึงบันทึกที่เฮจองไปล่อลวงผู้ชาย เพื่อแลกเปลี่ยน ดงอึนให้ลูกน้องไปหาศพที่โรงพยาบาล ลูกน้องไปตามคำชี้แนะ พบว่าเป็นหญิงสาวที่ถูกทำร้ายตอนนั้นจริง เจอกันครั้งที่3ดงอึนบอกลูกน้อง ยอนจินเป็นฆาตกรที่ผลักหญิงสาวตกตึก ก่อนตายหญิงสาวกำป้ายชื่อเอาไว้ ลูกน้องได้ยินก็ดีใจดีใจแทบบ้า เตรียมหลอกเอาเงินยอนจินพันล้านวอน ดงอึนให้เขาตัดสินใจเองเงินเป็นของเขาทั้งหมด ลูกน้องรีบโทรหาเยจองทันที บอกให้เธอเลิกไปหาผู้ช่วยได้แล้ว ล้างตูดให้สะอาดเตรียมมาอยู่กับเขา ต่อมาเขาเชิญสมาชิกแก๊งอันธพาลทั้งหมดมาเจอ แม้กระทั่งสามีเศรษฐีของยอนจินก็ยังไม่เว้น เขาวางแผนหนีไปต่างประเทศหลังจากได้เงิน แต่ทว่าหลายวันต่อมา ลูกน้องกลับตายอย่างอนาถในบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคือใคร ความจริงดงอึนคาดไว้ก่อนแล้ว เธอรู้ว่านิสัยโลภมากของลูกน้อง จะต้องเหยียบเส้นแดงของคนกลุ่มนั้น แต่นี่ไม่ได้กระทบกับการแก้แค้นของเธอ เพราะในมือมีใบเสร็จยาเสพติดของอิซาร่า เธอเลือกที่จะเผชิญหน้ากับอิซาร่าโยนกระเป๋าสัมภาระอย่างไม่อ้อมค้อม ให้เวลาเธอครึ่งเดือน ในนั้นมีเงินสดอยู่ ฉันต้องการดอลลาร์ รอสายจากฉัน อิซาร่าอยากจะสั่งสอนดงอึนด้วยความโมโห แต่ดงอึนไม่ใช่หญิงสาวในตอนนั้นอีกแล้ว เธอคว้าผมของอิซาร่าไว้ทันทีเหวี่ยงเธอล้มลงไปอีกฝั่ง ถือโอกาสดึงเส้นผมของอิซาร่ามา การแก้แค้นเพิ่งจะเริ่มต้น อิซาร่า หลังจากจัดการอิซาร่า ดงอึนก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ชเวเยิน เธอให้คนสลับมือถือของชเวเยิน ในนั้นพบวันมั่นของชเวเยิน รวมถึงภาพวาบหวิวของเธอกับชายหลายคน ดงอึนตัดสินใจใช้สิ่งนี้เป็นจุดลงมือ บริการ First Class บนเครื่องบินดีแค่ไหน ชายหนุ่มแค่รู้สึกง่วงนิดหน่อย ก็ให้แอร์ร้องเพลงกล่อมเขานอน แอร์บอกว่ามีบริการผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น ยังมีบริการร้อนรุ่มอื่นๆอีกไหม อย่าเพิ่งรีบรอลงเครื่อง หลังลงจากเครื่อง แอร์ส่งข้อความเชื้อเชิญชายหนุ่ม ชายหนุ่มกลับให้เธอรีบกลับบ้านอาบน้ำนอน แอร์จึงต้องนั่งรถบัสสนามบินกลับไป ในฐานะสมาชิกแก๊งอันธพาลเฮยจองบ้านยากจนแต่กลับทำตัวเป็นคุณหนู อยากเข้าใกล้แจจุนมาโดยตลอด แต่เจจุนมองเธอเป็นรถโดยสารสาธารณะ ยอนจินและอิซาร่าดูถูกเธอมาก มักจะหัวเราะเยาะที่เธอรสนิยมเชย เพื่อพลิกชะตาชีวิต เฮยจองจึงต้องหลอกล่อผู้ชายที่มีเงิน กว่าจะได้เข้าใกล้ผู้ชายช่างยากลำบาก แต่ชายหนุ่มดันเป็นผู้ชายติดแม่ ชายหนุ่มอยากให้เอาชนะใจแม่ให้ได้ก่อนแต่งงาน แต่แม่ไม่ชอบเธอเอามากๆ ไม่เพียงแต่สืบประวัติเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยังให้เธอไปตรวจร่างกายอีกด้วย เห็นว่ากำลังจะมั่น ก็ให้เธอกินเจสวนมนต์เป็นเพื่อนตนกลั่นแกล้งสารพัด แต่วันที่ไปไหว้พระ เงาของคนหนึ่งทำให้เธอตกใจมาก ไม่นึกว่าจะเป็นดงอึน สิ่งที่ทำให้เธอคาดไม่ถึงกว่าคือ แม่ยายทักทายดงอึนอย่างเป็นอบอุ่น ความจริงดงอึนได้ข้อมูลของผู้ชายติดแม่นี้ตั้งนานแล้ว และกลายเป็นเพื่อนกับแม่ยายคนนี้ก่อนแล้ว เห็นว่าแม่ยายกับดงอึนสนิทกันขนาดนี้ เฮยจองรู้ถึงความผิดปกติ จึงรีบนัดดงอึนมาอย่างที่ที่ไม่มีคน จากนั้นคุกเข่าขอร้องให้เธอให้อภัย ผู้ชายติดแม่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้เธอพลิกชีวิต ถ้าถูกดงอึนทำพัง แต่ดงอึนกลับถือถ่านสีแดงขึ้นมา เธอบ้าไปแล้วเหรอ ฉันเป็นแอร์นะ เห็นว่าใช้ไม้อ่อนไม่ได้เธอจึงใช้ไม้แข็ง เธอต่อว่าดงอึนว่าต่ำช้า แต่ดงอึนไม่ยอมให้เธอได้ใจ โยนมือถือเครื่องหนึ่งออกมา นั่นเป็นมือถือที่เฮยจองทำหายก่อนหน้านี้ ในที่สุดเฮยจองก็รู้ว่าดงอึนกำจุดอ่อนของเธอไว้ในมือ เธอจึงต้องยอมอ่อนข้อให้ถามดงอึนว่าอยากให้ทำยังไง คิดดีๆ เธอช่ำชองอะไร ไม่งั้นฉันคงไม่มาเจอกับว่าที่แม่ใหญ่ของเธอ สิ่งที่เฮยจองช่ำชองที่สุด แน่นอนว่าเป็นสุนัขรับใช้และผู้สมรู้ร่วมคิดของอันธพาลความหมายของดงอึนคือให้เฮยจองทำงานให้เธอ เฮยจองไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องรับปาก เธอถามดงอึนว่าขั้นแรกต้องทำอะไร เรื่องที่ลูกน้องหายตัวไป เธอไปแจ้งความก่อน ดงอึนสงสัยว่ายอนจินเป็นฆาตกร จึงให้เฮยจองไปแจ้งความ เพียงพอที่จะทำให้ยอนจินถูกโจมตีอีกครั้ง หลังจากจัดการเฮยจองได้ ดงอึนมาที่ที่นัดหมายกับอีซาร่า อีซาร่ายัดเงินดอลลาร์ไว้เต็มกระเป๋าแล้ว แต่ตอนที่แลกเปลี่ยน เธอกลับบอกว่าตนได้รับการไถ่บาปแล้ว เพราะได้ใช้เงินไถ่บาปหมดแล้ว หลังเธอตายต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่ เพราะตอนเธอมีชีวิตอยู่จะเหมือนกับอยู่ในนรก เธอหมายความว่ายังไง ยังไม่จบเหรอ เอามือออกไป ไม่งั้นฉันจะเรียกพ่อที่อยู่ในห้องทำงาน ออกมารับรอง อีซาร่าและเฮยจองรับใช้เธอ ขั้นต่อไป ถึงตาแจจุนแล้ว หญิงสาวเพิ่งแต่งกับเศรษฐีอันดับต้นๆของเกาหลี ลับหลังกลับไปทำเรื่องอย่างว่ากับเพื่อนมัธยม ถึงขนาดที่ลูกสาวไม่ใช่ลูกแท้ๆของสามี เดิมนึกว่าทั้งหมดไม่มีใครรู้ แต่คนรักของเธอกลับได้รับแปรงสีฟันอันหนึ่ง รวมถึงผลตรวจพิสูจน์ความเป็นบิดาที่ไม่ระบุนาม แม้แจจุนจะสงสัยแต่ก็ยังทำตาม มองดูผลตรวจสายเลือด 99% เขาตกใจว่าตนเองมีลูกสาวแท้ๆ แต่เขายังคงไม่วางใจ จึงแอบไปดูเด็กสาวที่โรงเรียน กลับพบว่าหญิงสาวข้ามถนนเห็นไฟเขียว แต่ไม่มีปฏิกิริยา ในที่สุดเขาก็เชื่อว่าหญิงสาวเป็นลูกของตน เพราะเขาก็เป็นตาบอดสี นับแต่วันนี้จะปกป้องหนูเอง รักหนูนะ อีรี แจจุนตัดสินใจแย่งลูกสาวกลับมา แต่สามีของยอนจินมีเงินมีอำนาจ ประจันหน้าคงไม่มีโอกาสชนะ เขาจึงต้องติดต่อทนายความก่อน ดูว่าจะทวงสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวกลับมาได้ไหม แต่ทนายความกลับบอกว่าลูกที่คลอดระหว่างแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นสายเลือดเดียวกันหรือไม่ เป็นสิทธิ์ของสามีภรรยาทั้งสองฝ่าย นั่นหมายความว่าแจจุนแอบไม่มีโอกาส มีเพียงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ก็คือยอนจินหย่าร้างกับสามีคนปัจจุบัน ฟังจบแจจุนก็ติดต่อยอนจินไปทันที แต่พอเจอกันเขาก็ไม่สามารถระงับความโกรธในใจได้ ถามยอนจินว่ารู้นานแล้ว ใช่ไหมว่าลูกสาวเป็นลูกเขา ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมยังยืนหยัดที่จะแต่ง ให้ลูกสาวของฉันกลายเป็นลูกของฮาโดยอง แม่คุณ เคยรักผมไหม เขาอยากให้เธอหย่ากับฮาโดยอง แต่หญิงสาวได้ลิ้มรสความสุขบนกองเงินกองทอง จะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไง แจจุนทำอะไรไม่ได้จึงปล่อยเธอไป วินาทีต่อไปก็โผล่เข้าจูบเธอ หญิงสาวเกือบจะขาดใจตาย กลับเข้าไปจูบต่อ ต้องบอกว่าบ้าทั้งคู่ ให้ยอนจินหย่าคงเป็นไปไม่ได้ แจจุนจึงต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ฮาโดยอง บังเอิญดงอึนเสนอความช่วยเหลือพอดี เธอจัดงานประชุมผู้ปกครองที่มีแต่พ่อเข้าร่วม ฮาโดยองเข้าร่วมในฐานะพ่อของเด็กสาว พบว่าครูประจำชั้นคือดงอึน เดิมเขาไม่ได้คิดอะไร แต่พอแจจุนเข้ามากระทันหัน และทักทายเด็กสาวอย่างอบอุ่น ฮาโดยองก็รู้สึกผิดปกติ นึกไม่ถึงว่าแจจุนได้คืบจะเอาศอกเข้ามาร่วมงาน ความจริงผมมีลูก ล้อเล่น ฮาโดยอนภายนอกดูนิ่ง แต่ในใจเริ่มสงสัยภรรยา แต่ว่าแจจุนยังไม่ได้บอกความจริงไป หลังประชุมเสร็จก็ได้แต่โมโหที่ทำอะไรไม่ได้ แต่ดงอึนกลับปรากฏตัวอีกครั้ง บอกกับเขาอย่างตรงไปตรงมา ตนสามารถช่วยเขาแย่งลูกสาวกลับมาได้ มีข้อแม้คือเขาต้องร่วมมือกับตนเพื่อแก้แค้นยอนจิน ทันใดนั้นแจจุนก็เข้าใจทันที แปรงสีฟันและจดหมายไม่ระบุนามเป็นฝีมือดงอึน เขาอยากปฏิเสธ แต่พอนึกถึงลูกสาวก็เจ็บปวดใจ ได้แต่จำใจพยักหน้า นับแต่นั้นมาแผนการแก้แค้นก็ดำเนินอย่างเป็นทางการ เป้าหมายสุดท้ายคือทำลายชีวิตยอนจิน ลูกน้องตายอนาถอย่างไม่รู้สาเหตุ เฮยจองกลายเป็นหมากในมือ จุดอ่อนของอิซาร่าอยู่ในกำมือเธอ ตอนนี้แจจุนก็ถูกบังคับให้ร่วมมือกับเธอ แก๊งอันธพาลที่เคยใกล้ชิดสนิทสนมกัน ตอนนี้กลับแตกออกเป็นเสี่ยงๆถึงขนาดที่ฮาโดยองเล่นหมากล้อมกับเธอ ก็เริ่มคิดถึงเธอตลอดเวลา แต่ทว่าเส้นทางการแก้แค้นมาถึงจุดนี้ ดงอึนเลี่ยงไม่ได้ที่จะรู้สึกโดดเดี่ยว เธอมายังสวนสาธารณะที่เคยมาเรียนหมากล้อม บังเอิญพบว่ายอจองส่งข้อความมาหาเธอจำนวนมาก แม้เธอไม่เคยตอบเลย แต่ยอจองก็ถามไถ่เธอมาทุกวัน ดงอึนตอบกลับอย่างรู้สึกผิด ไม่นึกว่ายอจองได้รับข้อความก็กระโดดโลดเต้น ถึงขั้นถามเพื่อนร่วมงานว่ามือถือตนเสียหรือเปล่า ไม่งั้นจะได้รับข้อความของดงอึนได้ยังไง ทั้งสองนัดเจอกันที่สวนสาธารณะ เพราะกังวลว่าดงอึนจะจากไปไม่ลาอีก คบกับผมนะ ผมอยากมอบความสุขให้คุณ ยอจองเพิ่งนั่งก็เปิดอกคุยกันกับเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่ดงอึนได้ยินคนบอกว่าจะมอบความสุขให้ตน แต่เธอกลับหัวเราะออกมา ไม่ได้เยาะเย้ยหรือรู้สึกว่าตลก เธอแค่รู้สึกว่าชีวิตที่เหี่ยวแห้งของตน ไม่มีค่าพอที่จะมีความรักแบบในนิยาย หญิงสาวผ้าต่อหน้าคนที่มาจีบเธอ ร่างกายของเธอมีรอยแผลเป็นมากมาย แทบไม่มีส่วนที่ดีหลงเหลืออยู่เลย นี่เป็นฝีมือของพวกอันธพาลในตอนที่เธอเรียนมัธยม หนุ่มที่จีบเธอเดิมอยากให้ล้มเลิกการแก้แค้น ตอนนี้กลับน้ำตาคลอเบ้าปริปากไม่ออก พวกนี้ พวกชั่วนั่นทำทั้งนั้นเลยเหรอ ฉันไม่มีศักดิ์ศรีหลงเหลือแล้วถูกทำลายไปหมดแล้ว ขอให้คุณกลับไปเถอะนะ ในที่สุดยอจองก็เข้าใจสาเหตุที่ดงอึนปฏิเสธตนเอง แต่เขากลับไม่กลัวแม้แต่น้อย ผมทำเอง ในบรรดาคนเหล่านั้น ควรฆ่าใครก่อน จากนั้นยอจองก็เริ่มฝึกฝนร่างกายทุกวัน และเก็บสะสมมีดเล็กมีดใหญ่ ฝึกฝนว่าจะทำอย่างไรให้จบชีวิตเพียงครั้งเดียว ในเมื่อไม่สามารถเป็นเจ้าชายของดงอึนได้ งั้นก็ต้องเป็นอัศวินในการล้างแค้นให้กับดงอึน อีกฝั่งหนึ่ง ฮาโดยองค์สงสัยภรรยาและแจจุนมีความสัมพันธ์ชู้สาว จึงมาหาเฮยจองเพื่อสอบถามความเป็นมาของพวกเขา เนื่องจากเฮยจองกลายเป็นลูกน้องของดงอึน เธอจึงบอกไปทั้งหมด นำเรื่องที่พวกเขารังแกเงินในสมัยมัธยม เล่าไปทั้งหมด รวมถึงเรื่องที่ทั้งสองยังมีเยื่อใยต่อกันก็ไม่ได้ปิดบัง ความจริงพวกนี้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เขารีบไปหายอนจิน ไม่นึกว่าเธอไม่มีความยำเกรงหวาดกลัวอะไรทั้งนั้น บอกว่าฮาโดยองค์แต่งกับเธอไม่ใช่เป็นเพราะหน้าตาหรอกเหรออยากได้คนที่เหมาะสมคู่ควร ทำไมตอนนี้ต้องไปหาเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ดังนั้นคุณไม่ควรไปเปิดกล่องที่ไม่ควรเปิด ฉันรักคุณสามี ฮาโดยองกลัดกลุ้มใจอยากไปหาดงอึนแต่กลับบังเอิญจอยจองที่สวนสาธารณะ นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสอง ภายนอกดูไม่มีอะไร ความจริงมีบางอย่างข้างใน ยอจองบอกว่าตอนนี้กำลังช่วยคนล้างแค้น ฮาโดยองรู้ดีว่าหมายถึงดงอึนแต่เขากลับไม่พูดออกมา แก้แค้นในเกาหลี น่าจะไม่ง่าย ใช้ปืนก็ไม่ได้ ยอจองกลับบอกว่าใช้มีดได้ ถ้าใช้มีดต้องหาทางเข้าใกล้อีกฝ่าย ใกล้จนอีกฝ่ายสามารถเห็นลูกตาของตน หลังจากนั้นยอจองและดงอึนวิเคราะห์ฮาโดยองน่าจะติดต่อดงอึนทันที คืนนั้นฮาโดยองนัดเจอดงอึนอย่างที่คิดไว้ แต่เผชิญกับหญิงสาวที่คิดไม่ซื่อจงใจเข้าใกล้ตน ฮาโดยองกลับต่อว่าเธอไม่ลง ไม่แน่ว่าเป็นความรักหรือความสงสาร จุดยืนของเขาเริ่มเอ็นเอียงมาหาอึน อีกฝั่งหนึ่ง ในที่สุดยินจินก็หาที่อยู่ของดงอึนเจอ ไม่รู้เลยว่าดงอึนจงใจเปิดเผย เธอทุ่มเงินให้เขามางัดประตู บังเอิญพบว่าที่นี่สามารถเฝ้าสังเกตบ้านของตนได้ และยังติดรูปภาพมากมายไว้บนหน้าต่าง การกระทำชั่วๆที่พวกเขาทำในสมัยมัธยม กระทั่งเรื่องมากมายนับไม่ถ้วนหลังเติบโต มีหมดทุกอย่าง เธอรู้สึกขนหัวลุกอย่างไม่รู้ตัว ขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้น เดิมนึกว่าดงอึนกลับมาแล้ว นึกไม่ถึงว่าคนที่มาจะเป็นฮาโดยองค์สามี